กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะ พบกับครูวานช่อง Kru of Trading นะ วันนี้มาพบกับเทรดท่านี้ไม่มีจน อี พี ที่หนึ่งนะคะ วันนี้ครูวานจะมาสอนเทคนิคการดักตีหัวนะคะ ตีหัวยังไงไม่ให้เจ็บไม่ให้จนนะคะ ไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า มี reject นะ ตรงนี้ ขยับแนวหน่อย โอเค ขึ้นไปไหม ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ย โดนนะ ไม่รู้ว่าเราหรือมันจะโดนนะ <laughs> อ่ะ ขึ้นมาแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึงได้ไหม อืม เข้าไปแล้วนะ ไม่มี reject อะไร อ่ะ มีละ มีละ นิ่ง อู้ นิ่งนะ <laughs> ยังไงเนาะ อืม หวาดเสียวอยู่นะคะ จังหวะนี้ อ่ะ โดนทุบละ โอเคนะ น่าจะ win แล้ว โอเค ไม้แรกเราก็ win ไปนะ อยู่ที่ แปดร้อยสิบ บาทแล้ว อ่ะ มาดูไม้ที่สองนะคะ อันนี้เป็นเทรนขาขึ้นเนาะ เทรนหลัก แต่เรากดลงนะคะ อันนี้เป็นเทรนย่อยเขาเป็นเทรนขาลงนะคะ อ้าว ทำไมขึ้นไปสูงจัง ขอ อืม นี่นะคะ จังหวะที่เขาทุบ อ่ะ ถ้า ถ้าหลุดตรงนี้นี่ มีโอกาสได้ไปไส้นะคะ อ่า น่าจะ อืม คิดว่าน่าจะลงไปข้างล่างเลยนะคะ อ่า โอเค win แล้วนะคะ นี่ อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสาม บาทแล้วนะคะ ไม้ที่สองเราก็ win ไปเนาะ อ่ะ อีกสักไม้แล้วกันนะคะ ถ้ามี reject ต้องรอสัญญาณ reject ก่อนนะคะ อ่ะ ปลายไส้นี้นะ อุ้ย <laughs> จังหวะสุดท้ายพอดีเลยนะคะ ทุบลงมาแรงด้วย แล้วเราก็ได้ราคาใน ในแนวนะคะ อืม นี่ โดนทุบลงอย่างรุนแรงนะคะ ถ้าแบบนี้ไม่น่ารอดนะคะ โอเค win แล้วนะคะ จบที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก บาทนะคะ win ไปสามไม้ติดเลยเนาะ เทคนิคการดักตีหัวนะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์การเข้าออเดอร์กันเลยนะคะ มาดูออเดอร์แรกกันเลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ เป็นโซนกรอบพักราคาที่เขาวิ่ง sideway อยู่แบบนี้นะคะ แต่สังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะคะ นี่ เนี่ย ไส้ ไส้ คือไส้เขาเนี่ยพยายามจะแหย่ลงมาแล้วนะคะ ทำให้เห็นว่า เฮ้ย ราคาต่ำสุดเนี่ย มันพยายามจะลง ลง ลงเรื่อยๆนะคะ แล้วแท่งเนี้ยก็คือทุบไปอย่างรุนแรงเนี่ย ปิดแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วพอแท่งออเดอร์ของเราขึ้นไปในโซน โซนแนวนะคะ ที่เป็นแนวต้านเนี่ย อ่ะ ถ้ากรอบนี้เราจะเรียกว่าเป็น supply zone ก็ได้นะคะ เป็น supply zone ก็คือเป็นกลุ่มก้อนที่มีแรงขายนะคะ แล้วก็ผลักดันกราฟลงมาอย่างรุนแรงนะคะ เนี่ยถ้าราคาขึ้นไปจังหวะนี้เราจะเรียกว่าจังหวะ retest ก็ได้นะคะเขาขึ้นไป retest เพื่อให้แน่ใจว่าเฮ้ยแนวนี้แข็งแรงจริง แล้วก็สามารถผลักดันกราฟลงไปได้จริงนะคะ แล้วอ่ะราคาเขาก็จะร่วงยาวๆแบบนี้นะคะ โอเค ออเดอร์แรกก็ win ไปแบบเสียวๆนะคะ ออเดอร์ที่สองนะคะ อย่างที่บอกไปเขาเป็น up trend ขึ้นมาเนาะเขาวิ่งวิ่งแบบนี้ แล้วตรงเนี้ยเขาไปเจอแนวต้านที่แข็งแรงนะคะ สังเกตว่าแท่งนี้นะคะเขาปิด pin bar แข็งแรงเลย แน่นอนนะคะ แท่งต่อไปอ่ะทิ้งไส้ยาวด้วยแสดงว่ามีแรงขายเยอะนั่นเองนะ แล้วก็แท่งก่อนหน้าออเดอร์ของเราเขาเป็นแท่งแดงแข็งแรงนะคะ สื่อถึงว่าเขามีความกระตือรือร้นในการผลักดันราคาลงนั่นเอง แท่งออเดอร์เนี่ยเราก็รอราคาย่อขึ้นไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เข้าออเดอร์ เราก็ได้ราคาโซนปลายไส้นั่นเอง อันนี้คือการดักตีหัวแบบ follow trend นะคะ เป็นเทรนย่อยเล็กๆเนาะ เป็นเทรนขาลงนะจังหวะแบบนี้ก็สามารถทำได้นะ มาดูออเดอร์ที่สามนะคะ เนี่ยสังเกตตรงนี้เป็นกรอบ channel line เป็นเทรนขาลงนะคะ แล้วราคาเขาก็วิ่ง เนี่ยวิ่งอยู่แบบนี้ อยู่ดีเขาก็หลุดหลุด channel line ไปนะคะ แล้วจังหวะตรงนี้เราจะเรียกว่าจังหวะ throwback ก็ได้นะคะ หรือว่าการมาทดสอบเพื่อที่จะขึ้นต่อนะคะ ตรงนี้ แล้วเขาก็มีการพักตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วอยู่ดีๆ แท่งออเดอร์ของเราเนี่ยเขาก็มีแรงซื้อเข้าพุ่งไปอย่างรุนแรงเลยนะคะ ก็เหมือนการที่เราเตะฟุตบอลอัดกำแพงก็ได้นะ เตะแรงมันก็ยิ่งสะท้อนกลับมาแรงนะ อันนี้ก็เหมือนกัน อยู่ดีๆ เฮ้ย พุ่งขึ้นไปเลย แล้วโซนนี้เป็นโซนแนวต้านด้วยนะคะ นี่ สังเกตเขาผลักดันราคาร่วงลงไปได้ แล้วมาโซนนี้แน่นอนนะ เราได้ราคาปลายไส้ด้วย ก็ win ไปนั่นเองนะ การดักตีหัวนะคะ trick ก็คือคุณต้องเข้าให้ได้โซนที่มีแรงส่งกราฟนั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เทคนิคดีๆด้วยกันนะคะ สามารถทักไลน์ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ คอร์สเรียนในราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถเปิดบัญชีเทรดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย